นะสำหรับคันนี้นะคะตัว Isuzu V-Cross
ครับ
ปี สิบหก
ครับผม
ราคาเท่าไหร่เอ่ย
หกแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผม
ค่ะ
ตัวนี้
อันนี้ได้ Auto Four ด้วยนะเตอร์
เป็นตัว V-Cross D-Max V-Cross เนี่ยจะเป็นรหัสของตัวท็อปสุดนะครับ
จ้ะ ค่ะ
กระจังหน้าเนี่ยเปลี่ยนเล็กน้อยนะครับ แต่ที่เปลี่ยนเลยคือไฟหน้านะครับ เขาจะไม่มีหยักเขาก็จะมีคิ้วตรงนี้นะทำให้ดูแบบสปอร์ต
จ้ะ อ่า
ดูแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรดูสปอร์ตมากขึ้นนะใน
อ่า
feel รถกระบะนะครับ
อ่าเห็นไหม
นี่ไฟหน้าก็จะเป็นหลอด โปรเจคเตอร์
สวยงามไฟตัดหมอกก็มีทุกอย่างครบนะคะ
โอ้โห นี่เลยนะครับผมล้อแม็กเดิมจากโรงงานนะครับ มีตาอีซูซุนะครับผมก็เป็นขอบ สิบแปด นะ โอเค อ่ะ มาดูตัวสัญลักษณ์ตัว V-Cross ด้านข้างนะครับ
ค่ะ
เขาจะไม่เขียนว่า Isuzu หรือ D-Max นะ
อ่าเขียน V-Cross
ถ้าเป็น V-Cross นี่คือจะเขียนว่า V-Cross เลย
ค่ะ
อืม นะ ด้านข้างก็มีบันดงบันได มีแหลกด้านบน กระจกมองข้าง มีไฟเลี้ยวแบบใหม่ เพราะว่าปกติไฟเลี้ยวจะอยู่ข้างบน แต่ตัวนี้มาอยู่ตรงตรงนี้แหละ มันก็ทำให้ดูแบบแปลกใหม่มากขึ้นนะครับ แล้วก็
ข้างหลังอันนี้คือ
อันนี้เขาไปติดเพิ่มมา
ใช่ไหมดึงใช้เชือกดึงดึงเชือกเวลาดึงเขาใช้อันนี้นี่
โอ้ อ่ะ
เวลาติดผล
มันสามารถใส่ของแล้วก็แบบ เออเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ใส่ตรงนี้ไปมันก็ไม่โดนฝนอ่ะ
อืม
อืมมันสามารถแบบ
มันไม่โดนไงเวลาใส่ของหรือว่าอะไรพวกนี้แต่อันเนี้ยสามารถที่จะเอาออกได้นะ
เอาออกได้
เออบางทีคุณลูกค้าไม่อยากใช้เอาไปออกไปขายต่อในเว็บอะไรก็ได้
อันนี้เราเปิดให้ดู นี่เราเปิดให้ดูเลย
อ่าฮะ
นะครับ ด้านหลังตัวนี้ก็อย่างที่บอกเกียร์ออโต้ มันมีกล้องหลังจากโรงงานอยู่แล้ว
จ้ะ นี่เห็นไหม
ก็ดีนะ เพราะว่ามันไม่ได้เป็นแบบ
ซูม
จะงอยออกมาอะไรอย่างเงี้ยคือเป็นแบบนี้คือเรียบร้อย
ใช่อันนี้ก็คือเหมือนไม่เห็นเลยเนอะ
เรียบร้อยเลย เรียกได้ว่าเรียบร้อยเลย
เออ เนี่ยอยู่ตรงนี้
อ่ะเดี๋ยวอธิบายก่อนไปดีกว่านะครับผมซึ่งคันนี้นะครับอ่ะเปิดแล้วนะครับ
เปิดแอร์นิดนึงจ้ะ เรียบร้อย
นี่หน้าปัดต่างๆก็ไม่ได้เปลี่ยนอะไรมากจากรถปีเก่า แต่ที่เพิ่มมาเลยนะครับ ตัวนี้มี push start ไม่ใช่กุญแจนะครับ จะมี push start ตรงนี้นะครับผม แล้วก็พวงมาลัยอะไรอย่างเงี้ยก็คือเป็นแบบเขาเรียกว่าอะไรอะแบบเดิมแหละ แต่ว่ามันเพิ่มขึ้นมาคือความโค้งของพวงมาลัย มันจับแล้วมันดูมั่นใจมากขึ้นพี่เหมียว
ค่ะ
แล้วก็คอนโซลต่างๆยังมาในรูปแบบเดิมนะครับ
จ้ะ ค่ะ
แต่หน้าปัดนะครับผมเขาจะให้สีแดงมาแล้วก็เป็นจอดิจิตอลด้วยอู้คันนี้ไมล์แสนเดียวเอง
อ่าฮะ ค่ะโอ้โหไม่น้อยมากจริง
ไมล์แสนเดียวนะครับไมล์แท้นะตัวนี้ก็มากับในระบบเกียร์ออโต้นะครับผมนี่เกียร์ออโต้เขาจะเป็นลักษณะนี้
อืม อ่า
แต่ว่าที่สำคัญตัวนี้อย่างที่บอกนะครับ มันเป็นตัว โฟร์ wheel นะ
อืม
มันก็จะมีขับสองนะ เราสามารถปรับได้ขับสองหรือปรับขับสี่เกียร์สูง ขับสี่เกียร์ต่ำเรามาปรับตรงนี้ได้เลยนะครับผม แล้วก็ มันจะออโต้ให้มันให้เองนะครับอ่ะเดี๋ยวปรับขับสี่ให้ดู ปรับขับสี่ปุ๊บเนี่ย มันจะแสดงผลที่หน้าจอนะว่ารถเราขับสี่อยู่ มีมีบอกนะครับผม ก็ค่อนข้าง
มีบอกข้างหน้า อ๋อมีบอกข้างหน้าด้วยใช่ไหม
คือ มีบอกมีบอกที่พี่ที่จอพี่เหมียว
โอ้โห
เฮ้ย ลืมบอกเลยนะครับผมคันนี้เป็นเบาะไฟฟ้า
อะไรอีก นี่
ก็ท็อปสุดอะ
ข้างหลัง เออ ท็อปสุดเนี่ยเบาะไฟฟ้าขนาดข้างหลังเนี่ย
ท็อปสุดเบาะไฟฟ้านะครับ
ยังมีนี่เลยนะ ที่ใส่ ยู เอส บี อ่ะ แบบชาร์จแบตอะไรพวกนี้ได้หมดนะ
อืม มีหมดนะเนี่ยตรงเนี้ยคือเราใส่ได้
เออ
แล้วก็ตัวนี้นะครับผมเดี๋ยวลองขับเลยดีกว่าตรงนี้
ไป เอาแอร์มา
เรียกว่าอะไรอ่ะ ขับง่ายถูกไหมอ่ะ
การถอยพวกนี้เราก็สามารถที่จะมองจอทุกอย่างได้หมดเลยสำหรับคันนี้นะคะ
ถูกต้อง
ตัว V-Cross นะคะปีสองพันสิบหก
ครับผม
หกแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทตัว
ใช่แล้ว
สามพัน
เครื่อง สามพัน ท็อปสุดนะครับ Z Prestige นะครับผมใครอยากได้เป็นเจ้าของนะครับ
ค่ะ ค่ะ
รีบเข้ามาเลยบอกได้เลยว่า ถ้าตัวนี้เข้ามาไม่เกินไม่เกินหนึ่งอาทิตย์
ใช่ ไปเลยจริงอย่า
ขาย ขาย นะครับงั้นวันนี้นะครับผมพัตเตอร์กับพี่เมียว
อ่า ค่ะ
ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ขอขอบคุณลูกค้าทุกท่านเลยนะครับ
ค่ะ
ที่ดูพัตเตอร์และพี่เหมียวจนจบไลฟ์สดนี้นะครับผมยังไงวันนี้ขอตัวลาไปก่อนเนาะ
ค่ะขอบพระคุณมากๆนะคะ ค่ะขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ